ตัวใหญ่มาก สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดของเราสองคน ชิวๆวันนี้เราจะไปนั่งชิลที่ชายหาดบางแสนกัน แล้วก็จะไปกินอาหารทะเล ไปซื้อที่ไหนนะ
ซื้อที่ตลาดอ่างศิลา
ใช่ ที่นั่นแบบขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลที่สดๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วแต่แดดยังแรงอยู่เลย
อยู่ๆก็นึกคึกอยากกินซีฟู้ดขึ้นมา
ใช่เราก็เลยขับรถ ไปที่หาดบางแสน โอเค ไว้ติดตาม รอดู นี่เรามาถึงสะพานปลาอ่างศิลากันแล้ว กว่าจะมาถึงรถติด
อ่า
ไปดูว่าจะมีอาหารอะไร นี่พระอาทิตย์กำลังตก ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานปลาอ่างศิลากันแล้วที่ขายอาหารทะเลสดๆเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีอะไรขายบ้าง ไปกัน ตอนนี้ขอเดินชมรอบๆสะพาน
สะพานปลาอ่างศิลาตั้งอยู่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งบริเวณนี้เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่ สามารถชมวิวบริเวณท้ายสะพาน และก็มีตลาดอยู่ตรงกลางที่ขายอาหารทะเลสดๆ อย่างเช่นกุ้งปลาหมึกที่นี่ยังมีบริการลวกหรือว่าย่างให้ด้วย สามารถบอกร้านที่เราซื้อทำให้ได้เลย และที่นี่ยังมีที่จอดรถเยอะ ถ้าอยากกินซีฟู้ดทีไรเรานึกถึงที่นี่ตลอดเลย ย่างให้เลยนะ
นี่เราก็กัด กุ้งตัวใหญ่ กุ้งหัวไข่โลละ320 บาท
อะไรด้วยมั้งครับ
นี่ตอนนี้เราก็จัดกุ้งแล้วโลละ320 บาทตัวใหญ่มาก โอ้หอยตัวใหญ่มาก ดูดิ กินหอยนางรม หอยนางรมเหรอ
ใช่ เนี่ยเป็นชุด
3 โลค่ะแต่ว่า กุ้ง นี่ตอนนี้เราก็ซื้อหอยนางรม เอ้ยไม่ใช่หอยแมงภู่นี่หอยนางรมเราได้มาแล้ว
หอยแมงภู่
ต่อไปจะไปซื้อปู นี่คนนี้เขาชอบกินปูมาก ไปร้านนู้นกัน ปูเยอะ
เยอะมาก
แต่ ที่นี่เงียบเหงาเนาะไม่สู้ร้าน
อืม เออนี่เยอะอะเธอ นะเอานี้นะ
เอาดิเอาใส่เธอไปเลือก
โอเค โอ้350ได้เยอะมาก
แต่อันนี้มันอันนี้มันได้แค่ตรงนี้นะเพราะอันนี้กระดองข้างล่าง
เอาไหม
เอา 350ใช่ไหม
อันนี้แกะมาจาก1 โลค่ะพี่ อันนี้แกะมาจากครึ่งโล อันนี้จะเป็นปูไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็ก
อ๋อ เอาดิเอา
เอา 350
กล่องนึงนะคะ
เลือกเธอเลือกเอาดิ
<laughs> เอานี้ครับ
ตัวใหญ่มากไม่เอาหรอก <laughs> ตอนนี้เราก็นั่งรอหอยแมงภู่นึ่งอยู่ นี
มานี่พูด
่
มาด้วยความโมโหหิวอีกแล้ว ตอนนี้เราก็ได้กุ้งมา โลครึ่งแต่ว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่บิ๊กเลยแล้วก็ได้
ตัวใหญ่
หอยนางรมมา6ถ้วยไม่รู้จะกินหมดไหมแล้วก็มี หอยแมงภู่อีก4โล แล้วก็มีปูแกะอีกโลนึง มื้อนี้ จุกๆครับ นานๆทีได้มากินซีฟู้ดทีก็เอาให้คุ้มเลยนะ บรรยากาศของตลาดสะพานปลาใหม่อ่างศิลาเป็นไงบ้างครับ
ก็จะเงียบๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้วแต่ว่าถ้าอยากอาหารเยอะกว่าที่นี่ก็คือแนะนำให้ไปที่ตรงตลาดสด
ฝั่งตรงข้าม
อ่างศิลาก็คือฝั่งตรงข้าม
อันนั้นเป็นตลาดเก่า
ใช่ตลาดเก่าจะมีของที่ขายเยอะเยอะกว่านี้มาก
แล้วก็คนเยอะมากคนเดินเยอะเราไม่อยากไปที่คนเยอะเราก็เลยแวะมาที่นี่ อันนี้เพิ่งสร้างใหม่ได้ไม่นานเพิ่งเปิดได้ไม่ถึง2 ปีเลย
พอเราซื้ออาหารครบแล้วเราก็จะไปปิกนิกกันที่ริมชายหาดบางแสน
ตอนนี้นั่งรอกุ้งก่อน ฝากเขาย่างกุ้งนะที่นี่มีบริการย่างกุ้งนะทุกร้านเลยนะ
แต่ว่าจะคิดค่าบริการ20 บาท
อ๋อ
เดินทางกันต่อ เดี๋ยวเราจะไป
หาที่นั่ง ที่ริมหาดบางแสน
ใช่
ไม่รู้วันนี้คนเยอะหรือเปล่านะ
น่าจะเยอะเพราะว่าเป็นวันศุกร์ด้วย แล้วเราก็เอาเก้าอี้แคมปิ้งมากับโต๊ะ เดี๋ยวไปดูกัน เขาบอกว่าตอนกลางคืนน่ะน้ำจะใส เพราะว่าเราติดตามเพจหนึ่งที่เขาชอบถ่ายหาดบางแสนลงทุกวันทุกวันน่ะ น้ำแบบใสมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าใสจริงหรือเปล่า
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
เดินไปหาที่นั่งกัน เลย
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายหาดบางแสน อาหารที่เราซื้อมาก็จะมีหอยนางรม แล้วก็ปูตัวใหญ่มาก ปูโลนึง แล้วก็กุ้งตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ปะแล้วก็จะมีหอยแมงภู่ เดี๋ยวเราจะลองชิมกัน ชิมปูดีกว่า เนื้อแน่นมาก รู้เลยว่าสดเพราะว่ามันหวาน เดี๋ยวมาชิม หอยนางรมกัน ก็จะมีหอมเจียว แล้วก็พริกเผา อ่ะลองชิมกัน ฉ่ำมาก อร่อย โอ้ดูดิ กุ้งหัวไข่มะ แต่ตัวนี้ยังไม่มีไข่ แบบนี้ ใครชอบกินแบบนี้บ้าง แซ่บ แซ่บซีดเลยทุกคน แซ่บหรือหิวก็ไม่รู้
พลาดเองตอนแรกกูจะถ่ายที่ศูนย์เด็กมาแล้วบอกว่าเออถ่ายปลาแล้วกันทีเดียวเลย
โอ้ดูดิ เนื้อแน่นๆเลย โอ้ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดคำโต คำเดียวหมดเลย อร่อย
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.
อิ่มสุดๆเลยทุกคนกินเกลี้ยงเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
อิ่ม
ดู
ตอนนี้เรากำลังเก็บแล้วนะ